อันนี้เป็นเมนูอะไรครับวันนี้
อันนี้มีกระเฉดครับ
หมี่กระเฉดนะครับ นี่น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหมครับผม นี่ครับ อยู่ตรงนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ ตรงนี้ก็ น่ารับประทานเหมือนกันนะครับ นี่น่ากินมากเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สุขสวัสดิ์ ซอย 12 นะครับ ตรงนี้เป็นปากซอยพอดีเลยนะครับปากซอยสุขสวัสดิ์ 12 เขตจอมทองกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับวันนี้
อันนี้มีกระเฉดครับ
หมี่กระเฉดนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับหมี่กระเฉด
มีกระเฉดก็เป็นหมูไก่55ครับ
หมูไก่ 55นะ
ถ้าเป็นกุ้ง65
ครับผม หอมๆเลยนะฮะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับร้านซุกี้นะครับรสเด็ดนะครับที่มาถ่ายไว้ครั้งที่แล้วนะ ก็เมนูเยอะนะครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ มักกะโรนีสปาเกตตี้ผัดซอสขี้เมา หมี่ฮ่องกงนะครับ ราคาเริ่มต้นที่45 บาท ครับ นี่เป็นผัดเส้นใหญ่นะครับ
ครับ เส้นใหญ่ไว้ก่อน
ครับ เฮียเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็เริ่มขายได้ประมาณ5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็น
ประมาณช่วงนี้ก็ได้ประมาณ3 ทุ่มกว่า
ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆนะครับ มีวันหยุดไหมฮะ
หยุดทุกวันจันทร์ครับ
หยุดทุกวันจันทร์นะครับ ก็มาอุดหนุนก็ได้ครับผม ผัดในเส้นไหม้หอมนะครับ พักไปก่อนเนาะ นี่เป็นพวกเครื่องปรุงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหมครับผม นี่ครับ ไฟลุกเลยครับ ก็ใส่เนื้อไก่นะครับ ก็มีปลาหมึกกรอบนะครับ อันนี้เป็นซอสปรุงรสนะครับ อยู่ตรงนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
ตรงนี้ก็ประมาณ10 กว่าปีครับ
10 กว่าปีนะครับ มีขายที่อื่นอีกไหมฮะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีนะครับ ที่เดียวเลยนะฮะ นี่ครับ ของผมเอาคั่วไก่2ห่อนะฮะ
ได้ครับ
ครับ เป็นกระเทียมเจียวนะครับแล้วก็ต้นหอม
ได้ครับ
ครับ จานละเท่าไหร่ครับวันนี้
จานหนึ่ง45 บาทเหมือนกันครับ
45นะฮะ นี่ จะมีผักด้วยนะครับ ใส่ผักด้วย ที่ร้านนี้สามารถนั่งทานได้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะ มีอยู่2โต๊ะนะครับ มีโต๊ะอีก2โต๊ะ ใช้3กระทะเลยนะ ทางด้านนู้นเป็นเหมือน เป็นตามสั่งนะ อันนี้เป็นเมนูอะไรครับ
โกยซีหมี่ครับ
โอ้เมนูนี้แปลกไม่เคยกินเลยครับ โกยซีหมี่ ก็จะเป็นของอาหารเป็นแบบจีนนะครับ โกยซีหมี่นี้จะเหมือนราดหน้าไหมฮะ
ก็คล้ายๆกันครับแต่รสชาติอีกแบบนึง
คล้ายๆรสชาติอีกแบบนะฮะ
ราดหน้ามันจะใส่หมูใส่คะน้าใช่ไหม
ครับ
อันนี้จะใส่เนื้อไก่ฟางออกมา
โอ้ครับผม
กินดีๆก็คล้ายๆกับรสชาติกระเพาะปลา
ครับโอ้เหมือนคล้ายๆกับข้าวปลานะฮะ ครับ นี่ใส่เป็นเนื้อไก่นะ
โกยซีหมี่เนื้อไก่ครับ
ครับผมโอ้ ใส่แป้งนะครับ ซอสปรุงรสนะครับปรุงรสนะครับ
แล้วก็
เข้มข้นเลยนะฮะ อันนี้ขายชามเท่าไหร่ครับ
ราคาเดียวกันครับ45ครับเป็นหมูไก่
อ๋อราคาเดียวเลยนะครับผม โอ้ อันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้านนะฮะ ลูกค้าสั่งกลับบ้าน มีกะเพราด้วยครับเมนูนี้
อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ขี้เมา
สปาเกตตี้ขี้เมานะฮะ ใส่พริกไปเลยฮะ ก็ใส่เส้นนะครับสปาเกตตี้ เมนูนี้ก็ น่ารับประทานเหมือนกันนะครับ หอมเลยครับ เรียบร้อยครับผม
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวแล้วต่ออะไร
ใส่กระเทียมแล้วก็ต้นหอมนะครับ อันนี้จานใหญ่เลยนะครับ
อันนี้หมี่ฮ่องกงครับ
หมี่ฮ่องกงนะครับ ใส่น้ำซุปนะครับ ผัดหมี่ฮ่องกง
อะไรครับ มาใหม่สปาพิเศษหนึ่ง
นี่ครับใส่เส้นไป
แล้วต่ออะไรครับ ต่อพิเศษหน่อย
อันนี้เมนูอะไรครับวันนี้
นี่ผัดสปาเกตตี้ผัดซอสครับ
สปาเกตตี้ผัดซอสนะครับ นี่ครับเรียกสปาเกตตี้มา งั้นผมเอานี่อีกหนึ่งครับ
ได้ครับ
ครับ นี่น่ากินมากเลยนะครับ วันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้านนะ
ครับโบ
สวัสดีครับวันนี้
แล้วโบเอา พิเศษ พิเศษ3เลยกลับบ้าน2พวกไก่จาน1พวกไก่
สองห่อหนึ่งจาน
ใช่2ห่อ1จานพิเศษหมดเลยครับ
โอเค
อยากกินมาตั้งนานแล้วโอ้
มาหลัง5 โมงเย็นเลย น่าจะไปที่
<laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ